ใครที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปตลอดกาล ว้าว คนนี้ เขาจะเข้ามาจีบคุณ เขาจะเข้ามาขอโอกาสในเรื่องของความรักกับคุณ อยากที่จะเป็นคู่ชีวิตกับคุณ เขาคือ wealthy man คนที่มั่งคั่ง คนที่ร่ำรวยมากๆ คนที่โปรไฟล์ดี ทุกอย่างดีไปหมด หน้าตาดี เขาจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ เกินกว่าที่คุณได้คาดหวังเอาไว้ซะอีก คุณอาจจะคิดว่า คุณก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง แต่คนคนนี้ เขาจะมาเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้น อย่างมากมาย ชีวิตคุณจะได้รับเกียรติอันสูงส่ง ชีวิตคุณจะสวยงาม จะได้ทุกอย่างตามที่คุณปรารถนา และใฝ่ฝัน เพราะคนคนนี้ เขามาช่วยเกื้อหนุนชะตาชีวิตของคุณ ให้มีความสุข มีความเจริญรุ่งเรือง มีความมั่งคั่ง เพียบพร้อม ไปด้วยเกียรติยศ และคุณงามความดี